สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งนะคะ กับ Channel แม่หมอน้ำ Me and my Thoth Tarot นะคะ แป๊บเดียวนี่ทำมาสี่เดือนแล้วนะไวมากบอกเลยนะคะ ก็เพลิดเพลินมากจริงๆกับการทำ YouTube นะคะ คราวนี้อยากถามทุกคนเหมือนกันว่าจากที่ดูมาเนี่ยค่ะ ติดตามกันมาตลอดเนี่ยมีอะไรส่วนไหนที่อยากให้ปรับปรุงบ้างหรือเปล่า ถ้ามีนะคะ คอมเมนต์มาได้เต็มที่นะ อยากทำให้ถูกใจทุกคนมากที่สุดค่ะ ยังไงมีอะไรบอกกันได้เลยนะจ๊ะอ่ะมีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะประชาสัมพันธ์มากๆก็คือเรื่องของบริการใหม่ในเพจแม่หมอน้ำค่ะ ก็คือการทำวอลเปเปอร์แก้ดวงนั่นเองนะคะสำหรับหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับวอลเปเปอร์เสริมดวงทั้งหลายเนาะแต่อันนี้เป็นวอลเปเปอร์แก้ดวง แก้ดวงไม่ใช่เสริมดวงค่ะ งานละเอียดสุดๆ แม่หมอบอกเลย เพราะสิ่งที่หมอทำก็คือเป็นการเอาดวงของคุณมาวิเคราะห์ แล้วแก้ให้ตรงจุดนะคะ แล้วก็ทำเป็นวอลเปเปอร์ที่เสริมพวกธาตุและปรับพลังงานต่างๆให้นะคะ โดยขั้นตอนเป็นยังไงใช่ไหมก็คือขั้นตอนน่ะน้ำจะต้องเอาวันเดือนปีเวลาจังหวัดเกิดคุณเลย มาทำเป็นพล็อตเป็นชาร์ตโหราศาสตร์ขึ้นมาเพื่อวิเคราะห์อย่างเช่นสมมติว่าคุณบอกว่าคุณมีปัญหาเรื่องความรักแบบ ไม่มีแฟนสักทีใช่ไหมแม่หมอน้ำก็จะต้องเอาดวงคุณนะมานั่งวิเคราะห์วิเคราะห์วิเคราะห์ว่าทำไมถึงไม่มีแฟนกำแพงสูงหรือเปล่าหรือว่าแอบชอบใครอยู่แล้วแล้วไม่แบบ ไม่แสดงตัวแบบเอออย่างนี้หรือเปล่าหรือว่าเลือกเยอะหรือว่าแบบบ้างานหรืออะไรคือหรือดวงมันไม่ดีจริงๆหรือยังไงอันเนี้ยคือน้ำก็จะต้องดูหลายๆแบบว่าเหตุผลมันคืออะไรกันแน่แล้วหลังจากนั้นเราก็จะทำการเสริมดวงค่ะด้วยหนึ่งสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์นะคะอันที่สองก็คือไพ่ยิปซีซึ่งไพ่ยิปซีน้ำพิเศษสุดๆคือ เป็นแบบเฉพาะสำหรับเพจแม่หมอน้ำไม่มีที่อื่นไม่มีที่ไหนนะคะเป็น Collection Healing Waves นะคะดูตัวอย่างในรูปนี้ได้เลย สวยมาล่ะ นอกจากนี้นะคะก็มีอีกก็คือในเรื่องของตัวการปรับพลังงานธาตุของดวงจีนนะคะคือปกติเราจะเห็นว่าการปรับพลังงานก็จะเป็นปรับฮวงจุ้งฮวงจุ้ยใช่ไหมจริงๆมันปรับที่ดวงคนได้ด้วยโดยใช้วันเดือนปีเวลาเกิดนี่แหละนะคะน้ำก็จะมีการปรับว่าทำเป็นธาตุที่เหมาะสมกับดวงเพื่อดึงดูดเรื่องบางเรื่องที่คุณต้องการนะคะก็สามารถแก้ตรงนี้ได้และสุดท้ายก็คือเรื่องของเลขศาสตร์ด้วยเหมือนกันนะคะก็จะมีเลขมงคลให้นะคะเพราะฉะนั้นคุณจะไปต่อท้ายไลน์เอาเลขนี้ไปต่อท้ายไลน์ไปซื้อหวยหรือไปทำอะไรนะแล้วแต่ตามสบายเลยจ้ะโอเคไหมรวมกันสี่อันเนี้ย นะคะทั้งหมดก็คือเป็นงานละเอียดมากเอาตอนที่จะทำจริงๆนะมีแต่คนทักก็แบบเฮ้ยมันจะมีเวลาทำหรองานละเอียดขนาดนี้ทำไหวหรือเปล่านะคะแม่หมอทำไหวค่ะมั่นใจนะคะอยากทำเพราะอะไรเพราะลองทำใช้เองแล้วมัน work ค่ะก็เลยอยากมาแชร์ให้ทุกคนนะจ๊ะ คราวนี้ ถามว่าราคาเท่าไหร่ใช่ไหมก็ปกติ ตั้งใจไว้จะขายที่หกร้อยเก้าสิบเก้าบาท ราคานี่แบบบ้าบอใช่ปะ แต่ตอนนี้ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ขอนิดนึงแล้วกันนะ อยากให้เข้าใจว่างานมันละเอียดจริงๆนะคะ ไม่ใช่แบบเกิดวันจันทร์แล้วทำพื้นหลังสีเหลืองแบบนี้ไม่ใช่นะ ละเอียดกว่านั้นมาก ขอร้องบอกเลยตามตรง ถ้าสนใจทำยังไง ถ้าสนใจนะคะ inbox เข้ามานะ YouTube มี inbox หรือเปล่า ยังไม่ชิน ไม่รู้ อันนี้ลองดู แต่ถ้าเป็นเพจ inbox มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่หมอตอบให้จองคิวให้ ใช้เวลา ห้าถึงเจ็ด วันในการทำค่ะ ทำเสร็จแล้วก็จะสามารถส่งให้เอาไปใช้ได้ทันทีพร้อมกับมีฤกษ์ให้ด้วยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่มาจาก YouTube บอกด้วยว่ามาจาก YouTube แล้วแม่หมอจะลดราคาจาก หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท เหลือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทให้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม แล้วไปดูดวงกันต่อว่าเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นยังไงนะคะ ไปดูได้เลย
มาต่อกันที่ลัคนาราศีเมถุนในเดือนมิถุนายนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะ มาดูในดวงกันดีกว่าแล้ว อืม อ่ะ เริ่มกันที่ดวงการงานเลยค่ะ อ่า ดวงการงานในเดือนนี้นะคะ ของชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ เป็นเดือนที่เขาเรียกอะไร มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้น <laughs> ถามว่าน่ากลัวไหมไม่ได้น่ากลัวหรอก คือในไพ่เห็นไพ่เดทเนี้ย เห็นแล้วน้ำตาจะไหลใช่ไหมจริงๆไม่ต้องห่วง คือจริงๆอ่ะไพ่มันขึ้นในพลังงานของไพ่มันขึ้นเป็นแนวเรื่องของการที่ เดือนนี้ ชาวเมถุนจะต้องเติบโตมากขึ้นนะคะ ในการทำงาน คือ อาจจะได้รับโปรเจกต์ที่ใหญ่ขึ้น หรือได้รับบทบาทความรับผิดชอบที่มากขึ้น หรือต้องกล้าคิดกล้าตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งโดยรวมทำได้อยู่แล้วในไพ่ขึ้นนะ และอาจจะมีงานใหญ่บางงานที่มันจะไหลลงมาหาคุณ ทั้งๆที่คุณไม่เคยทำมาก่อน นะคะ ซึ่งอันเนี้ยถามว่าทำได้ไหมเฮ้ยทำได้ดีนะแม่หมอมองว่าไม่มีปัญหาเลยนะ ทำได้ แล้วถามไอ้ไพ่เดสมอลเล่ที่อยู่ใบสุดท้ายมันคืออะไรคะ ในไพ่ขึ้นอะด้วยพลังงานโดยรวมทั้งสามใบรวมกันนะคะ น้ำมองว่ามันคือการจบของโปรเจกต์บางเรื่องโปรเจกต์ต่างๆนะ เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเกิดคุณทำอะในเรื่องนี้คุณอาจจะต้องตัดสินใจกั้นใจทำจนจบแล้วปิดจ็อบแบบนี้มากกว่านะคะ ไม่ได้แบบเมื่อผมงานมีความ จะเป็นจะตายใดๆนะคะ น้ำว่ามันคือการจบงานให้ให้จบให้เสร็จ หรือทำคนเดียวครบลูปแบบนี้มากกว่า เพราะฉะนั้นแปลว่าเดิมทีเคยมีคนช่วยเหลือตอนนี้อาจจะไม่มีแล้ว ต้องทำเองนะคะ ก็ดีคือในการทำแบบนี้มันก็ทำให้เราเติบโตมากขึ้น และทำให้เรามีความรับผิดชอบมากขึ้น และนอกจากนั้นสิ่งที่อยากจะบอกคือเจ้านายจะมองคุณอยู่ห่างๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น แปลว่าในไพ่นี้มันพูดถึงการที่ผู้หลักผู้ใหญ่อะเขากำลังสอดส่องดูความสามารถคุณอยู่ พยายามทำออกมาให้ดีแล้วกันเนาะ คราวนี้ถาม ถ้าใครถามว่าจะหางานได้ไหมอ่ะ แม่หมอมองว่าไพ่ชุดเนี้ย มันสื่อว่าคุณจะหาได้นะ มีโอกาสได้ย้ายงานนะคะ แต่ในการย้ายงานนั้นน่ะ แม่หมอมองว่าคุณไม่ได้ย้ายในเร็วๆนี้แน่ คุณได้สมัคร คุณได้เรียกสัมภาษณ์ก่อน แต่ยังไม่ได้ไป อาจจะถูกเรียกแล้วก็แบบไม่ได้อย่างเงี้ย แล้วเว้นไป สามสี่ เดือนแล้วเขามาเรียกใหม่นะคะ ก็ถ้าเขามาเรียกให้สามก็สามไปก่อนเถอะ แล้วก็ให้เขาเก็บโปรไฟล์ไว้แล้วกันนะคะ ถึงเวลาผ่านไปแล้วคุณอาจจะโทรไปย้ำเขาว่ามีตำแหน่งว่างอีกทีไหมอย่างเงี้ย แล้วคุณก็จะได้จากสิ่งที่คุณทำในเดือนนี้แหละนะคะ ต่อมาสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้ดีไหม แม่หมอมองว่าดีนะ ในไพ่ขึ้น ทำธุรกิจดี จัดการโปรเจกต์ต่างๆได้ดี แต่ในช่วงปลายเดือนอันเนี้ยสำหรับคนที่ทำธุรกิจอะแม่หมอมองว่ามันคือเรื่องของการที่คุณอาจจะต้องไปไล่ปิดดีล หรือคุณอาจจะต้องไปไล่ทวงหนี้ลูกค้าว่ะ คือมันอาจจะมีลูกค้าบางคนที่ติดเงินติดอะไรคุณค้างไว้ หรือว่ามีโปรเจกต์บางโปรเจกต์ที่เขามาสัญญิงสัญญากับคุณว่าเขาจะทำแล้วเขาไม่ทำสักทีอะ คุณอาจจะต้องไปไล่ตามเรื่องนี้เคลียร์ให้มันจบว่าจะเอายังไง เพราะว่าไม่งั้นคุณจะมีปัญหาเรื่องทรัพยากรนะคะ อย่างเช่นของที่สต็อกค้างไว้เพื่อรอนะคะ หรือว่าช่วงเวลาที่จองเอาไว้หรืออะไรเงี้ย ต้องไปเคลียร์ให้เรียบร้อยนะ ไม่งั้นน่ะ จะมีปัญหาในเดือนถัดไปนะคะ ต่อมาในเรื่องของการเงินเป็นยังไงบ้าง โอ้โห อะไรมันจะดีเบอร์นี้ เดือนนี้ชาวเมถุนนะคะ การเงินดีมากเวอร์นะคะ มีเกณฑ์ได้เงิน support จากคนรอบข้าง โอ้ย อะไรมันจะปังเบอร์นี้นะ คุณมีเกณฑ์ คุณมีเกณฑ์ได้เงินก้อนจากใครบางคนนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นคนในครอบครัวหรือเป็นผู้ใหญ่ หรือเอาจริงๆไพ่ขึ้นนะ พลังงานที่ไพ่ขึ้นอ่ะ มันคือผู้ชาย มีคนให้เงิน เป็นผู้ชาย แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นพ่อ เป็นเจ้านาย หรือเป็นอะไรนะ แค่มีคนให้นะคะ ก็ถือว่าเป็น เป็นโชคเป็นลาภที่ดี และนอกจากนี้นะ ธุรกิจกิจการคุณก็ทำได้ด้วย ก็คือถ้าเกิดสมมติคุณไปเคลียร์หนี้เคลียร์สินอะไรต่างๆ คุณก็จะทวงได้นะ ในไพ่ขึ้น ถ้าเขาเหนียวหนี้เขาช้านะ คุณก็ซอยบอกให้แบ่งจ่ายเป็นงวดๆอ่ะ ก็จะได้เงินกลับมาอีกอยู่ดีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเดือนนี้ปัง แล้วถ้าใครจะคิดจะซื้อหุ้นซื้อหวยคริปโตนะ เดือนนี้ดี แต่ไม่ใช่ไปตะบี้ตะบันซื้อหมดแล้วแบบไม่ดูไม่ศึกษานะคะ ในไพ่ขึ้นคือสิ่งที่คุณต้องซื้อก็ต้องเป็นของที่คุณถนัดอยู่แล้วนะ ไม่ใช่ว่าไปซื้ออะไรแปลกประหลาดขึ้นมาแล้วก็แบบเจ๊งอย่างนี้นะ พยายามลองดูก่อนนะคะ ให้มันเขาเรียกอะไร ให้มันแน่ใจนะ คือมันต้องเป็นของที่คุณมีความชำนาญกับมันไม่น้อยกว่าสี่เดือนถึงหรือสี่ปีมาก่อน เอาถึงสี่เดือนก็พอนะคะ แล้วค่อยซื้อนะ แล้วก็หวยมีเกณฑ์ถูก อันนี้บอกเลยคนคนนี้มีเกณฑ์มีโชคมีลาภมากเลย ถามว่าได้ลาภมาจากอะไรใช่ไหมชาวเมถุนน่ะ โอ้ ดีอะ มีเกณฑ์ได้ลาภจากการเดินทางหรือได้ลาภจากพี่น้อง เพราะฉะนั้น ถ้าคุณมีน้องชายพี่ชาย หรือเพื่อนสนิทที่เป็นผู้ชายอ่ะให้มันหยิบหวยแล้วก็ซื้อเลย อย่างนี้หรือให้บอกเลขว่าเขาเล่นเลขอะไรแล้วให้เราซื้อด้วยเราจะถูกนะคะ มีเกณฑ์โอกาสถูกหวยสูง ถ้าไม่ถูกนะ คุณก็จะได้รับลาภจากคนพวกนี้แหละ คือคุณมีเกณฑ์ได้ของได้ลาภได้เงิน หรือของมีค่าด้วยซ้ำนะ ดีบอกเลย ต่อมา ในเรื่องของความรัก เป็นยังไงบ้างคะชาวราศีเมถุน แห่ สำหรับคนโสดก่อนเลย คนโสดเดือนนี้มีคนมาคุยกับคุณแน่ๆ แต่ในการคุยเนี้ยมันค่อนข้างจะเป็นการแอบคุยแบบเงียบๆ ก็อย่างว่าแหละ คนมันมาจีบอะเนาะ แต่ว่ามันจะเป็นการจีบแบบลับๆนิดนึง คือแม่หมอแนะนำนะ อย่างแรกที่คุณควรทำคือคุณควรเช็คประวัติเขานะว่าเขามีเมียหรือเปล่า หรือว่ามีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่านะ เพราะว่า ในไพ่ขึ้นมันมีพลังงานที่ค่อนข้างจะ ขอเก็บเป็นความลับ อย่าให้ใครรู้ ขอให้มันเป็นเรื่องของเราสองคน แบบนี้ อืม ก็ เช็คให้ดีก่อนละกัน นะคะ ต่อมาสำหรับคนที่มีคนคุยก็ยังคง พัฒนาความสัมพันธ์กันไปแบบเงียบๆเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นถ้าคุณพยายามจะเปิดเผยหรือคุณพยายามไปอ้าปากถามเรื่องความสัมพันธ์นี้เราเป็นอะไรนะ รับรองตีกันแน่นอน อย่าไปถาม เดือนนี้เงียบได้เงียบ เดิน เอ่อ ดำเนินความสัมพันธ์ต่อไปก่อนนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะ ในเดือนนี้ก็ เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าไหร่นะคะ แม่หมอมองว่าช่วงนี้ก็ ดูแลความสัมพันธ์กันให้ดี ค่อยๆพูดค่อยๆจาให้ความเข้าใจกันเยอะๆนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะผ่านไปได้เองเนาะ ต่อมาในเรื่องของสุขภาพบ้างเป็นไง ในเดือนนี้นะคะ สุขภาพของชาวลัคนาราศีเมถุนเองถือว่า ไม่แย่นะ คือในไพ่ขึ้นให้ระวังแล้วกันอย่างแรกคือเรื่องของอุบัติเหตุจากการออกกำลังกายนะคะ อาจจะออกหนักเกินหรืออะไรเงี้ยส่งผลโดยเฉพาะเรื่องขาเรื่องเข่านะคะ และอีกการหนึ่งที่ให้ระวังก็คือเรื่องของ เขาเรียกอะไร เรื่องของแขน คือในไพ่ขึ้นมาจะมีอาการที่ว่าคุณปวดแขนหรือเส้นอะมันมันมันเป็นเรื่องของแบบไม่ไม่ใช่แขนเฉยๆมันคือเส้นบริเวณแขน คืออาจจะมีเส้นพลิกหรือการปวดเมื่อยอะไรบางอย่างที่มันเริ่มลามมาถึงเส้น นะ ให้ระวังไว้หน่อยละกัน ต่อมา ในเรื่องของอื่นๆที่อยากบอก นะคะ ในไพ่ขึ้นนะว่าสำหรับอื่นๆที่อยากบอกของชาวเมถุนในเดือนนี้นะคะ ไพ่ขึ้นถึงเรื่องของความที่ ชีวิตเดือนนี้เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าชาวเมถุนคาดหวังอะไรไว้มากๆว่ามันจะต้องเกิดมันจะต้องได้แน่ๆอย่างนั้นน่ะอย่าไปคาดหวังมันจะไม่เกิด นะคะ หรือไม่งั้นน่ะต้องเตรียมแผน B C D เอาไว้มากๆนะคะ คือต้องเตรียมแผนสอง สาม สี่เอาไว้ให้มันชัดๆเลยเพราะว่าไม่งั้นน่ะ คุณเหนื่อยแน่ เพราะว่า อะไรที่คุณคาดหวังมันจะไม่เกิดขึ้นแล้วมันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจนคุณงงไปหมดว่าสรุปจะเอายังไงกับชีวิตนะคะ พยายามคาดหวังให้น้อย เตรียมรับความเปลี่ยนแปลง แต่เชื่อว่าชาวเมถุนทำได้อยู่แล้วว่าละพื้นดวงชาวเมถุนสามารถรับความเปลี่ยนแปลงได้มาก เป็นคนที่ยืดหยุ่นได้มากๆแล้วค่ะ ทำได้ดีแล้วล่ะ ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ จบค่ะ ชาวราศีเมถุน